เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกชายซุปตาซีซั่น2ตอนที่ 20 โดยคุณนักเขียน binoculars นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน Crush ชีวิตนักเรียนชั้นมัธยมปลายของดินเริ่มต้นขึ้นอย่างราบรื่นเพราะความช่วยเหลือจากคุณอาของเพื่อนรักแต่การเป็นเด็กต่างจังหวัดมาเกือบตลอดชีวิตทำให้พสุธาต้องใช้เวลาปรับตัวกับสภาพแวดล้อมอันแสนวุ่นวายของเมืองกรุงเป็นอย่างมาก ทั้งการเดินทางสามป้ายรถเมล์ที่ต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งชั่วโมง หรือมากกว่านั้นในบางวันที่ฝนตก ก็ดินน้อยทนไม่ได้กับการจราจรที่เป็นอัมพาตจนเสียเวลาอยู่บนรถไปอย่างไร้ประโยชน์ เด็กหนุ่มจึงเลือกลงจากรถเมล์แล้วใช้วิธีเดินกลับหอพักอยู่บ่อยครั้ง เรื่องการเข้าสังคมทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ที่โรงเรียนก็ ทำให้ดินลำบากใจเช่นกัน เพื่อนที่นี่ส่วนมากรู้จักกันมาก่อนแล้วจากโรงเรียนเก่าตอนม.ต้น มันจะจับกลุ่มรวมกันอย่างเหนียวแน่น เด็กโควต้าจังหวัดเล็กๆอย่างเขาที่มาแบบหัวเดียวกระเทียมลีบไม่มีพวกพ้อง และไม่รู้จักใครเลยสักคนจึงต้องนั่งกินข้าวคนเดียว เรียนหนังสือคนเดียวอยู่พักใหญ่ เขาตั้งใจเรียนเต็มที่และนั่งแถวหน้าสุดของห้อง เลิกเรียนก็ไม่ไปสังสรรค์หรือเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้าใกล้โรงเรียนที่มีอยู่เกือบ10 แห่ง แม้จะมีเพื่อนบางคนสงสารและมาชวนเข้าไปด้วยก็ต้องปฏิเสธไป ราคาอาหารและตั๋วหนังล้วนแพงเกินไปในความรู้สึกของดินช่วงเดือนแรกๆเขารู้สึกเหงาและคิดถึงบ้านมาก ทั้งบ้านตัวเองบ้านสวนชลาธารโรงเรียนเก่าอากง และก็แก๊งสามแสบ ไม่ง่ายเลยที่จะใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวท่ามกลางผู้คนและสิ่งแวดล้อมใหม่ๆดินนึกอิจฉาท่าจีนด้วยซ้ำที่มีแม่เดือนอยู่ข้างๆย้ายไปต่างประเทศที่ไกลกว่าเขาก็ยังอุ่นใจ แชทกลุ่มของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยคำพูดปลอบใจจากท่าจีนและทันเดอร์ โดยเฉพาะทันเดอร์ที่เวลาในการพูดคุยตรงกันไม่มีอุปสรรคเรื่อง time zone คุณหนูบ้านวงนภาแทบจะ call หาเพื่อนรักทุกคืนเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าดินยังไหว ไม่แอบไปร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียวอีก ผ่านไปเดือนกว่าๆก็ดินน้อยที่เข้มแข็งมากขึ้นก็เลิกร้องไห้คิดถึงบ้านแต่เด็กหนุ่มก็ยังคงซึมเศร้าไม่ร่าเริงเหมือนเดิม ส่วนลึกในใจก็อยากทักไปคุยกับอานาถไอดอลที่พึ่งหนึ่งเดียวที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดในตอนนี้แต่หลังจากย้ายเข้าหอพักเรียบร้อยพระเอกหนุ่มคนดังก็ต้องไปถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ที่เร่งปิดกล้องก่อนพระเอกของเรื่องเปิดเทอมปี 4ทั้งคู่จึงไม่ได้คุยกันเลย และคนขี้เกรงใจอย่างดินก็ไม่กล้าไปรบกวนอยู่แล้ว เขาได้แต่รอ ทำได้แค่รออย่างอดทนเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง น้องดินเป็นไงบ้างเปิดเทอมได้2 เดือนแล้ว ออเนอร์สวัสดีครับ สวัสดีแล้วสบายดีไหม พระสุธายังไม่ทันโกหกคำโตพิมพ์ตอบไปว่าสบายดีเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ในมือก็ดังขึ้นมาซะก่อน ฮัลโหล ไง คิดจะโกหกอาเหรอ เปล่านะครับดินก็แค่ ยังพิมพ์ไม่เสร็จ น้ำเสียงเรามันฟ้องขนาดนี้ เฮ้ยอาขอโทษนะ ขอโทษเหรอ ขอโทษเรื่องอะไรครับ ถ้าจีนโทรมาฟ้องแล้วว่าเราแอบร้องไห้คิดถึงบ้านนะแต่อาไม่ว่างเลยเพิ่งปิดกองก็เปิดเทอมพอดี ไม่มีเวลาโทรหาเรา ไอ้จีน ผมไม่ได้ขี้แยขนาดนั้น อาน่าอย่าไปเชื่อนะครับ โอเคไม่เชื่อก็ได้ จนกว่าจะได้เห็นกับตา กินข้าวเย็นหรือยัง ยังครับ ดีเลย ลงมาสิ อารออยู่ข้างล่างแล้ว รถตู้สีดำข้างกำแพงหอน่ะ ดินตกใจสุดขีดรีบแหวกผ้าม่านมองลงไปข้างล่าง ตามพิกัดที่ได้รับ อาน่าให้คนขับรถมาจอดรถรอเขาอยู่จริงๆ หัวใจดวงน้อยเต้นรัวเมื่อได้รับความห่วงใยจากคนที่เขาเฝ้ารอมาตลอด รีบลงมา เก็บเสื้อผ้ามาด้วยล่ะ ไปไหนครับ พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่มีการบ้านใช่ไหม ถ้ามีก็เอาติดมาด้วยนะ เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่กัน ป้าปิงกับพี่ผู้ก็ไปด้วยนะ วันอาทิตย์อาจจะพากลับมาส่งตอนเย็น ฮะ เขาใหญ่ ไปกับอาน่านด้วย ผมคือว่าผมไม่อยากไปกับอาเหรอ เรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะแยะเลยนะ ลุงเขาก็เป็นห่วงนะ ไปพักผ่อนสูดอากาศกันดีกว่า ไปกับพวกเราไม่ต้องกังวลอะไร น้องดินก็คือคนในครอบครัวชลาธานะ อาเคยบอกแล้วนี่ ขอบคุณนะครับ ผม ไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลย เอาไว้ค่อยคิด รีบลงมาเถอะอาหิวแล้ว ครับครับครับรอผมแป๊บเดียวนะทริปเที่ยวเขาใหญ่แบบกระทันหันทำให้ความสนิทของก้อนดินน้อยกับพี่นาวาเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน เพราะพวกเขาไปเที่ยวกัน4 คนสองหนุ่มที่อายุใกล้กันจึงต้องแชร์ห้องนอนในโรงแรมด้วยกัน ปล่อยให้คู่รักที่หวานไม่แคร์อายุได้สวีทกันเต็มที่ในห้องนอนใหญ่ คืนนั้นดินยอมเปิดใจเล่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่าง2 เดือนที่ผ่านมาให้ไอดอลคนโปรดฟัง ซึ่งผู้ฟังที่ดีอย่างอันน่าก็ปล่อยให้เขาระบายความรู้สึกอัดอั้นตันใจต่างๆออกมาจนหมด ไม่น่าเชื่อว่าการได้เล่าความทุกข์ให้คนสำคัญฟัง จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นได้ขนาดนี้ พระสุธาได้รับรู้ในคืนนั้นเองว่าตัวตนจริงๆของพระเอกคนดังที่เขาชื่นชมนั้นแสนดีและอบอุ่นมากแค่ไหน หลังจากได้ฟังชีวิตนักเรียนม.4 ที่แสนรันทดจบลงก็โอบไหล่ผอมๆของเขาเอาไว้เพื่อปลอบใจ ก้อนดินน้อยที่ลำพังต้องนอนเตียงเดียวกับไอด้าเป็นครั้งแรกก็เกรงมากอยู่แล้ว โดนโอบจนไหล่เบียดกันก็ยิ่งเกรงหนักกว่าเดิม โชคดีที่คนพี่ไม่ทันสังเกตว่าน้องนั่งนิ่งไม่ต่างจากก้อนหิน ดวงตาสีน้ำตาลมองกันอย่างอ่อนโยนก่อนเอ่ยประโยคสั้นๆ ที่ทำให้คนฟังจดจำได้ไม่ลืม ต่อไปเนี้ย เวลามีเรื่องไม่สบายใจให้นึกถึงอานะ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะรู้ไหม ครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปเรียนหนังสือตามปกติ การเป็นนักศึกษาปี 4ทำให้พี่น้องน่านมีเวลาว่างมากเป็นพิเศษ วิชาที่ต้องลงเรียนใน2เทอมสุดท้ายเหลืออีกไม่กี่หน่วยกิตก็จะเก็บครบตามหลักสูตรแล้ว กิจกรรมในคณะเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เวลานอกเหนือจากนั้นจึงมีคนเห็นพระเอกหนุ่มคนดังเดินเข้ามาจากคณะตัวเองไปที่โรงเรียนเก่าอยู่บ่อยๆ ความเป็นศิษย์เก่าคนดังที่ทำให้พี่นาวาตกเป็นเป้าสายตาในช่วงแรกบรรดาอาจารย์และรุ่นน้องต่างก็เข้ามาคุยกับเขาด้วยความสนใจ ผ่านไปหลายเดือนคนในโรงเรียนก็รับรู้กันหมดแล้วว่าพระเอกหนุ่มมารอน้องชายที่เรียนอยู่ชั้นม.4 สถานะอาหลานยากจะอธิบายให้คนนอกเข้าใจ ถ้าเป็นแฟนคลับที่มีอายุและติดตามมาตั้งแต่พี่น้องน่านยังเป็นเด็กอนุบาลจะพอรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเขากับพินทุ แต่เรื่องนี้ก็ผ่านมาเกือบ 20 ปีแล้ว แฟนคลับใหม่ๆโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นยังคิดว่าเขาเป็นลูกชายแท้ๆของพินทุอยู่เลย จู่ๆให้ดินที่เด็กกว่าแค่6 ปีเรียกว่าอา คงต้องอธิบายกันยาว เรียกอาว่าพี่ดีกว่านะ คนอื่นจะได้ไม่สับสน จะดีเหรอครับ ยังไงอาน่านก็เป็นอาของจีน ไม่ต้องคิดมาก เราห่างกันไม่กี่ปีเอง ไปไหนก็จะได้บอกทุกคนว่าดินคือน้องชาย เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ไม่ต้องอธิบายสถานะมาก ก็ดินน้อยถึงรู้สึกเขินที่จะได้เรียกไอดอลคนโปรดว่าพี่นาวาแบบแฟนคลับคนอื่นบ้างแล้ว แต่ในใจก็ไม่ค่อยชอบคำว่าน้องชายสักเท่าไหร่ เด็กหนุ่มแปลกใจในความเรื่องมากของตัวเอง ได้เลื่อนขั้นจากเพื่อนสนิทหลานมาเป็นน้องชายก็ควรจะดีใจไม่ใช่เหรอ ตกลงครับ งั้น เริ่มวันนี้เลยมะ <laughs> เอาสิ ไหนลองเรียกสิ พี่นาวา รู้สึกเด็กขึ้นเยอะเลยฮะ สองพี่น้องปลอมๆหัวเราะให้กันก่อนเดินออกจากเขตโรงเรียนมุ่งตรงไปที่ห้างสรรพสินค้าที่อยู่ไม่ไกล วันนี้มีหนังต่างประเทศฟอร์มยักษ์เข้าฉายเป็นวันแรก และพี่กับน้องก็นัดกันล่วงหน้าแล้วว่า จะไปดูด้วยกัน ช่วงเวลาหลังเลิกเรียน วัยรุ่นหลายคนต่างก็นั่งรถไฟฟ้ามาเตร่เตร่ในย่านนี้ บางคนก็มีเรียนพิเศษ บางคนก็มาเที่ยวเล่น หนุ่มม.ปลายโรงเรียนดังที่สะพายเป้เดินเคียงคู่ไปกับหนุ่มหล่อร่างสูงในชุดนักศึกษา พร้อมกับหมวกและแมสปิดบังใบหน้า จึงดูกลมกลืนไปกับวัยรุ่นธรรมดาธรรมดาได้อย่างแนบเนียน เนียนจนบางครั้งก็ได้ยินสาวๆที่เดินสวนกันนินทาระยะเผาขน และคิดเอาเองว่าพวกเขาคงไม่ได้ยิน แกแกดูสองคนนั้นดิ โห คนตัวสูงหล่อมาก ขนาดปิดหน้ายังรู้สึกได้ว่าหล่อดาราปะวะ บ้า ดาราที่ไหนจะมาเดินห้างกับแฟน ก็จริง นี่แฟนพี่เขาน่ารักนะ ยังดูเด็กอยู่เลย มีแฟนเร็วกว่าพวกเราอีก อิจฉา ก้อนดินน้อยที่ถูกนินทาว่ามีแฟนตั้งแต่ม.4 เขินจนหน้าแดงหูแดงไปหมด ขณะที่คนหล่อข้างๆพยายามกลั้นยิ้มเอาไว้เต็มที่ ไม่ได้ถือสาที่มีคนเข้าใจผิด มือใหญ่เอื้อมไปโอบไหล่น้องชายจำเป็นเข้ามาใกล้ รีบพาอีกฝ่ายเดินหนีไปขึ้นลิฟต์อย่างรวดเร็ว คล่องแคล่วสมกับที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี อาน่านเอ้ยพี่นาวาเก่งจัง ผมต้องเปลี่ยนสถานะวันละหลายรอบก็เขินจะแย่อยู่แล้ว การมีพี่นาวาคอยดูแลทำให้ชีวิตเด็กม.ปลายของดินเข้าที่เข้าทางในที่สุด เด็กหนุ่มเริ่มมีเพื่อนสนิทที่ขยันเรียนไม่แพ้กัน ความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในห้องเรียนก็เป็นไปได้ด้วยดี ทุกคนรับรู้เรื่องที่เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเอกคนดัง และให้ความเกรงใจเพื่อนคนนี้โดยอัตโนมัติ ขณะที่ก้อนดินน้อยก็ยังเป็นคนเดิม ไม่เหลือไปกับสถานะพิเศษนี้ เขาเลือกเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆตามโอกาส ไม่ให้ตัวเองกลายเป็นเด็กเนิร์ดในสายตาของเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ฟุ้งเฟ้อใช้จ่ายเกินความจำเป็น ชีวิตในโรงเรียนปรับตัวได้ ส่วนชีวิตนอกโรงเรียนก็แสนจะมีความสุข พี่นาวาทักแชทมาถามไถ่เรื่องเรียนและคุยเล่นกับน้องชายคนนี้อย่างใส่ใจอยู่เสมอ ระดับความสนิทสนมของคนทั้งคู่เมื่อหนุ่มน้อยจบชั้นม.4 ก้าวกระโดดจากคุณอาที่เคารพ ไปสู่พี่น้องที่รู้ใจกัน น่าเสียดายที่คนพี่เรียนจบปริญญาตรี และกำลังจะเริ่มต้นชีวิตการทำงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวอีกครั้ง ไม่มีเวลาเที่ยวเล่นหลังเลิกเรียนหรือมารับน้องชายที่โรงเรียนเก่าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พี่เรียนจบแล้วผมต้องเหงามากแน่ๆเลย เหงาก็ทักมาสิ พี่ตอบว่าอยู่แล้ว อ้าว ผมนึกว่าพวกดาราเขางานยุ่งกัน ตอนอยู่ในกองถ่ายเล่นมือถือไม่ได้ซะอีก ก็มีบ้างที่เล่นไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นน้องดินแล้วก็ พี่ก็จะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุดนะ มือที่แสนอบอุ่นขยี้ผมนุ่มเบาๆให้น้องอุ่นใจ ก็ดินน้อยยิ้มแฉ่งจนตาเหลือขีดเดียว น้องน่านน้องดิน อาหารเที่ยงพร้อมแล้วมาเร็วครับ เสียงเรียกของพ่อครัวมือหนึ่งประจำบ้านและกลิ่นหอมของอาหารปลุกความหิวของสองหนุ่มได้ทันที เด็กๆเจริญอาหารเสมอเมื่อผู้กันลงมือทำอาหารเองในวันว่าง และพระสุธาก็คือแขกประจำครอบครัวที่มาฝากท้องบ่อยจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้ไปแล้ว หอมจังเลยครับพี่ผู้ น่ากินมาก แหมปากหวานก็จริงนะคู่นี้ ชอบก็กินเยอะๆนะ โดยเฉพาะน้องดินน่ะยังโตได้อีกเยอะ หนุ่มน้อยอายุ 16 ย่าง 17 ที่สูง 170 ไปปลายพยักหน้ารับอย่างเชื่อฟัง เขาไม่หวังว่าตัวเองจะสูงเท่าพี่นาวา แค่อยากสูงเพิ่มขึ้นอีกนิดก็พอ เวลายืนด้วยกันจะได้ไม่เมื่อยคอ พี่ผู้อย่ากดดันน้องเลยครับ สูงได้อีกเท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่เป็นไรหรอก ครับครับรู้แล้วครับ เรื่องโอ้น้องนี่ไม่มีใครเกินเราเลยจริงๆ วันนี้พินทูต้องออกไปทำงานจึงไม่อยู่กินมื้อกลางวันกับครอบครัว ผู้การขอให้น้องน่านชวนน้องดินมากินข้าวที่บ้าน เขาเอ็นดูเด็กคนนี้เป็นพิเศษ เพราะต้องสู้ชีวิตในกรุงเทพคนเดียวตั้งแต่อายุยังน้อยเหมือนกัน ที่สำคัญน้องน่านก็เอ็นดูน้องดินมากบรรยากาศระหว่างสองคนนี้มันน่ารักและก็น่าลุ้นในเวลาเดียวกัน ผู้กันยังไม่มั่นใจในความรู้สึกของน้องน่าน แต่คนน้องนั้นชัดเจนมากสายตาของดินบ่งบอกทุกอย่างหมดแล้ว คนแก่ที่มีความรักมาก่อนทำไมจะดูไม่ออก มันมากกว่าชื่นชมแบบไอดอล มากกว่าความชอบแบบพี่น้องไม่รู้ว่าเด็กคนนี้รู้ใจตัวเองแล้วหรือยัง หลังมื้อเที่ยงผู้กันแยกตัวออกไปซื้อของใช้เข้าบ้านคอนโด3ห้องนอนที่แสนกว้างขวางจึงเหลือแค่2หนุ่มนั่งเล่นอยู่ด้วยกันคนพี่นั่งอ่านบทภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่พี่มินส่งมาให้อยู่บนโซฟา ส่วนคนน้องลงไปนั่งเล่นกับพื้นหน้าโซฟาแล้วเอนศีรษะพิงหัวเข่าคุณพระเอกอ่านการ์ตูนอย่างสบายใจ แม้ท่าทางจะดูเป็นธรรมชาติเพราะทำบ่อยแต่นาวาก็อดสงสัยไม่ได้อยู่ดีว่าทำไมน้องไม่ขึ้นมานั่งด้วยกันข้างบน น้องดิน ครับ ทำไมชอบนั่งพื้นไม่เมื่อยเหรอ ขึ้นไปนั่งบนโซฟาด้วยกันสิ พี่ไม่รู้ละสิว่าแถวบ้านผมน่ะเขานั่งพื้นแล้วเอาหลังพิงโซฟากันทั้งนั้น แถวบ้านเราไม่ใช่บ้านพี่ด้วยหรือไงเหรอ นาวาม้วนบทหลวมๆแล้วเคาะลงบนศีรษะเด็กดื้อที่เดี๋ยวนี้สนิทกันจนกล้าต่อปากต่อคำแล้ว จริงๆแล้วผมติดนั่งพื้นเพราะโซฟาแถวบ้านสวนกับบ้านอากงมันเป็นไม้หมดเลยครับ นั่งไปก็เจ็บก้น นั่งพื้นยังเย็นสบายกว่า ก็จริงนะ พี่อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเผยแพร่ลัทธิเก้าอี้ไม้สักคนแรกเกะกาบ้านมาก ก้อนดินน้อยขำจะต้องวางหนังสือการ์ตูนลงบนพื้นพี่นาวาของเขาทั้งหล่อและตลกในคนเดียวกันใครได้เป็นแฟนคงโชคดีมากทีเดียว จู่ๆเด็กบนพื้นก็เลิกอ่านการ์ตูน นั่งเหม่อลอยคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเม้มปากเดี๋ยวขมวดคิ้ว นาวาแอบมองอยู่ครู่หนึ่งก็ลองชวนน้องคุยเรื่องอื่น คนใจลอยจะได้กลับเข้าร่างสักที เทอมหน้าขึ้นม.5 แล้วเริ่มคิดหรือยังว่าอยากเข้าคณะอะไร ยังเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะเรียนอะไรดี แต่ผมจะเข้ามหาลัยเดียวกับพี่ให้ได้ ไม่สนใจลองดูมหาลัยอื่นเหรอ ไม่หรอกครับ ผมคุ้นเคยกับที่นี่มากเพราะตามพี่เขาไปนั่งเล่นบ่อยๆห้องสมุดก็ใหญ่โต แล้วเขาก็มีเกือบครบทุกคณะ ถ้าสอบเข้าได้ก็อยู่หอเดิมเลยไม่ต้องย้ายของด้วย นี่ ยังจะอยู่หอพักไปอีกทำไมเล่าพอเข้ามหาลัยก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้แล้ว เวลาพี่พาไปเที่ยวจะได้ไม่ต้องรีบกลับไปส่งก่อน4 ทุ่มไง พวกเขาคุยเรื่องนี้ทีไรดินก็ได้แต่ส่ายหน้าปฏิเสธโดยไม่ให้เหตุผลอื่นนอกจากความเกรงใจ เริ่มแรกเด็กหนุ่มคิดว่าตัวเองคงไม่มีสมาธิในการเรียนถ้าต้องอยู่บ้านเดียวกับไอดอลที่แอบปลื้มมานานแต่หลังๆเขาก็ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ถ้ามีแฟนแล้วอยากพาแฟนมาเที่ยวที่บ้าน ผมอยู่ด้วยคงไม่เหมาะหรอกครับ แค่ปีเดียวที่ได้ใกล้ชิดกันได้รู้จักนิสัยใจคอของพี่นาวาที่แสนดีความรู้สึกของก้อนดินน้อยก็เปลี่ยนไปแล้วเขาคิดในสิ่งที่ไม่สมควรจะคิด ไม่ได้มองอีกฝ่ายเป็นไอดอลไม่ใช่คุณอาไม่ใช่พี่ชายปลอมๆอะไรทั้งนั้น เขายังรู้ด้วยว่าตัวเองไม่ได้ชอบเพศตรงข้าม มีเพื่อนผู้หญิงสวยๆมากมายในโรงเรียนก็ไม่รู้สึกใจเต้นกับใครเลย เขาชอบผู้ชาย และผู้ชายคนนั้นก็คือพี่นาวา เป็นอะไรไปเหม่ออีกแล้วนะ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ เบื่อไหม ออกไปกินขนมกันพี่เลี้ยง ไม่เอาให้ดินเลี้ยงบ้างสิ ทำงานมีเงินเดือนเมื่อไหร่เข้ามาเลี้ยงพี่ตัวแค่นี้พี่เลี้ยงได้นะ ตัวแค่นี้ของพี่นาวาก็เกือบ180เซนติเมตรเข้าไปแล้ว ดินถอนใจเพราะไม่รู้จะออกจากน้องชายโซนได้ยังไง ที่สำคัญเขาไม่เห็นพี่นาวาชอบผู้หญิงคนไหนเป็นพิเศษเลย ทั้งที่มีคนมาจีบเยอะแยะ จนเรียนจบปี 4ก็ยังไม่คบสาวคนไหนเป็นแฟนหรือจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจก็ไม่รู้ ดินเคยคิดว่าพี่นาวาเขาอาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิงแต่ก็ปัดความคิดนี้ตกไปอย่างรวดเร็วใครจะเข้าข้างตัวเองได้ขนาดนั้นเขารู้สึกละอายใจซะด้วยซ้ำที่คิดไม่ซื่ออยู่ฝ่ายเดียว เฮ้ย อะไรเนี่ยจู่ๆก็ถอนหายใจ เป็นอะไรบอกพี่ได้หรือยัง ไม่มี ไม่ได้เป็นอะไรครับ ไปกันเถอะ โอเคงั้นคาเฟ่ปากซอยมากินบิงซูที่ดินชอบไง ใกล้แค่นี้ขี่รถเครื่องไปนะ รถเครื่องอีกแล้วคนแถวนี้เขาเรียกมอไซค์กัน ก็ดินน้อยหูแดงรืบเพราะถูกแซวมาอยู่กรุงเทพเป็นปีก็ยังติดใช้คำคุ้นเคยแบบเด็กต่างจังหวัดอยู่หลายคำ หนุ่มน้อยมัวแต่เขินจนไม่ยอมขยับออกจากห้องสักทีปล่อยให้พี่นาวาใส่หมวกกันน็อกให้เสร็จสรรพและจูงมือลงไปขึ้นรถเครื่องคันเก๋งที่จอดไว้ใต้คอนโด เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 20 นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน binoculars ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจ๊ะแมว
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด